ลัคนาราศีมีนนะตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ดาวพุธย้ายเมื่อสองวันก่อนแต่ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน นะย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน สิ่งที่โดดเด่นสองเรื่องชัดๆเลยเรื่องที่หนึ่ง ช่วงนี้จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญา หรือจะต้องวุ่นวุ่นวายวายอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญา นะครับในช่วงนี้นะ นะ นะฮะนะ ในช่วงนี้เลยจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญา ข้อที่สองดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเรือนคู่ครองด้วย มีโอกาสถ้าช่วงนี้ไปเจอใครมีโอกาสจะไปเจอกับรักที่ไม่เปิดเผย แอบคบแอบคุยไม่เปิดเผยถ้าเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วช่วงนี้จะเข้มข้นยิ่งขึ้นเพราะศุกร์ก็ไปทับอยู่กับราหูที่มีนด้วย นะ หรือช่วงนี้โชคชะตามักจะดึงเราเข้าไป เกี่ยวกับรักที่ไม่ค่อยเปิดเผยได้ง่าย นะฮะนะมีโอกาสที่จะโชคชะตาจะดึงเราเข้าไปเกี่ยวกับรักที่ไม่เปิดเผยได้ง่าย นี่คือสิ่งที่ผมนะครับพยากรณ์อยากจะบอกกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีที่เข้ามาฟังซินแสหมิงไลฟ์สดนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันศุกร์วันนี้ ดาวพุธย้ายเมื่อสองวันที่แล้วจริงๆเนี่ยผมเนี่ย สองวันที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟังก่อนไลฟ์สดเนี่ยผมน่ะดูฮวงจุ้ยอยู่ที่สระแก้ว ค้างอยู่หนึ่งคืนกะว่าจะไลฟ์สดเหมือนกันแต่เอ๊ะกลัวสัญญาณเน็ตไม่ดีแล้วก็ง่วงๆด้วยเฮ้ยไม่เป็นไรว่ะเลยมาสองวันไม่เป็นไรหรอกนะก็มาไลฟ์สดเอาวันนี้แหละ ดาวพุธจะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงไปปลายเดือนกุมภาพันธ์ นะครับที่ส่งผลกับทั้งสิบสองลัคนาราศี นะครับนะได้ฟังกันแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเอาไปใช้นะครับเป็นไกด์ไลน์เป็นแผนที่ชีวิตนะครับโหราศาสตร์นั้นมีมายาวนานแล้ว นะครับมีมายาวนานแล้วทุกวิชาแหละไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยหรือแม้แต่โง่เฮงมีความเป็นมายาวนานแล้วก็สามารถที่จะหยิบยกเอามาใช้ประโยชน์ได้ เอามาเอามาใช้ประโยชน์ในการเขาเรียกว่าดำเนินชีวิตได้อย่างดีถ้าเราเอามาใช้เป็นเอามาใช้ให้ถูกทางนะครับนะ ฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับที่ผมไลฟ์สดทั้งหมดก็สรุปนะครับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีกับดาวพุธที่ย้ายตรงนี้ย้ายไปอยู่กับดาวเสาร์นะ นะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้รับสิ่งที่ดีกลับมานะครับขอให้ท่านอยู่ในบรรยากาศแห่งเงินแห่งทองแห่งโชคลาภ นะครับนะแล้วก็ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการสื่อสาร นะครับถึงแม้ว่าพุธจะย้ายหรือไม่ย้ายตรงไหนอะไรยังไงก็ตามการที่เราเป็นคนที่สื่อสารดีพูดจาดีนะครับสื่อสารกับคนอื่นคนรอบตัวในทางที่ดีนะครับก็มักจะได้รับสิ่งที่ดีกลับมามันเป็นกฎแห่งการสะท้อนกลับที่เด่นชัดที่สุด นะฮะใครที่พูดจาให้ร้ายหรือพูดจาไม่ดีนะครับพูดจาในทางส่อเสียดพูดจาในทางไม่ดีกับคนอื่นมันก็เป็นกฎแห่งการสะท้อนกลับก็มักจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นกลับมาเช่นกัน นะครับฉะนั้นไหนๆดาวพุธย้ายแล้วเราพูดจาดีๆกับคนรอบข้าง กับเพื่อนกับผู้ร่วมงาน กับคนรักกับผู้หลักผู้ใหญ่กับลูกกับหลานกับลูกน้องนะครับผมเชื่อว่า จะส่งผลดีนะครับให้คุณนานับประการทีเดียวนี่คือดาวพุธที่มันย้ายอ่ะมันย้ายยังไงก็อืม นะฮะเราพูดดีไว้ก่อนนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยคนที่คุณจะต้องพูดดีก่อนเลยคือกับตัวเอง นะฮะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็พูดแม่มหน้ากระจกก็ได้พูดสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลให้กับตัวเองนะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เราพูดบ่อยๆนะครับมันก็เป็นอะไรที่อบอวลอยู่ในบรรยากาศของตัวเราเองนะครับพอเราพูดดีแล้วมันก็ทำให้มันเหมือนกับทำให้จิตเราความรู้สึกเรามันก็ไปทางที่ดีด้วยแล้วมันก็จะต้องดึงดูดสิ่งที่ดีกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาฟังนะครับขอบคุณแอดมินนะครับแอดมินของซินแสหมิงเองนะครับ ที่ปักหมุดความคิดเห็นให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาส่งหัวใจ ส่ง Super Thanks ให้ส่งหัวใจส่งอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการนะไปก่อนครับสวัสดีครับ <laughs>